หนึ่งแต้ม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม และสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราพามาตกปลาที่คลองท่าสารนะครับ เป็นหมายดังอีกหมายหนึ่งนะครับ ซึ่งมีน้าๆนักตกปลาหลายท่าน เคยมาตกเหมือนกันนะครับ มารับชมไปด้วยกันเลยครับว่า หมายนี้จะมีแต้มให้ ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่าครับ ติดตามชมไปพร้อมกันเลยครับ วันนี้มาสามคนนะครับ มีน้าอำกับน้าลอกมาด้วยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาครบทีมครับนะนะ นี่ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับได้พักหนึ่งแล้วครับ ยังไม่มีตัวมาดึงเลยครับ มาแล้วครับ หมายเลขสองแต้มเลยนะครับ ปลาทูครับ
มาแต้มนะครับเหยื่อไส้เดือนนะครับ
เกี่ยวคอเกี่ยวไส้ขึ้นมาเลย ตะเพียนหางแดงครับ
ให้แต้มแล้วครับ หางแดง หางแดงนะรู้ป่ะ มาอีกสองแต้มนะครับ อย่าใส่เดือนของเรา
มาอีกแต้มแล้วครับนะนะ เพียนหางแดง มีไส้สวยเลยครับ เก็บครับ
มาแต้มแล้วครับ หางแดง
นะครับปลากระทิงก็มาครับนะนะ เหยื่อไส้เดือนครับ สวย ใส่ตากแดด ลองไปลงฝั่งนู้นดูคันหนึ่งครับ ครับมีนานาเขาได้ป่าฝั่งนู้นนะครับ
จับหางเลย
ของเรายังเงียบเลยนะครับ
เมื่อได้กันเราถึงไหมตัวนี้สบายนะ
ได้กินแต่ปลานี่เลยพี่น้องเอ้ยมัน <laughs> ปลาน้อยกวนดีขนาด
มาดูกันครับนั่นนะครับ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
หลังจากท่ามาสองชั่วโมง ได้เต็มเลยครับ เปิดกล้องบ่ทันสำหรับ
กำมังครับ
มา มังไซสวยๆครับ แวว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 
ตอนนี้น่าจะได้ปลาอีกแล้วนะครับ โอ้เร็ว
อู้ เหลืออีกเต็มเลยครับโอ้โห ไงกันนะ
<laughs>
อู้
ตัวนี้เนี่ยจะตัวที่สองนะครับตัวใหญ่ครับ
ไอ้เตยนะ น้ำน้ำได้เลย
ดูน้ำเลยนะครับ ดูครับ ปลาน้ำครับ สงสัยไปขโมยมาจาก ไอ้นั่นเลยนะครับท้องแม่เลยนะครับ
ผ่านลูกผ่านต่อ
มี ขวดนมด้วย
ครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ทีมงานก็ได้ทำการเก็บเบ็ดกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาในวันนี้ค่อนข้างจะกินห่างนะครับนะนะ ดูบรรยากาศหมายรอบๆครับ นี่ของเป็นคลองท่าสารนะครับนะนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับนะนะมาดู ปลารวมของเราวันนี้นะครับ ปลารวมครับ มีเหยื่อไส้เดือนกับ ลำนะครับ ส่วนมากจะกินไส้เดือนนะครับ แล้วก็ได้ปลา กระมัง ไซส์ใหญ่มาสองตัวครับ ตัวสวยเลยครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราทีมงานก็ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ หมายสวยมากนะครับนะนะ แต่ปลาวันนี้ค่อนข้างจะกินห่าง เดี๋ยวมีมาแก้มือครับตรงนี้ ว่า